พบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ วันนี้น้องจะพามาแนะนำ Honda Civic FB เครื่อง 1.8E ปี 2014 คันนี้ค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ มาในรูปแบบของสีเทาค่ะ ไฟหน้าซีนอนนะคะ มีไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟตัดหมอกด้วยค่ะพี่ๆ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สีสวยเดิมนะคะ มาดูโครงสร้างรอบๆกันค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 429,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 7,900 เท่านั้นเอง ผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยค่ะ ออกรถวันนี้ฟรีคูปองน้ำมันมูลค่า 2,500 บาทสำหรับพี่ๆแฟนเพจของเรานะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ขับฟรี 60 วันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีออปชันอะไรบ้าง แม็กแท้จากโรงงานนะคะ ยางปีใหม่ค่ะ ภายในใหม่สะอาดน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ข้อดีของเบาะหนังนะคะ ก็จะรักษาฝุ่นได้ง่ายกว่าเบาะผ้ากำมะหยี่ทั่วไปค่ะพี่ๆเบาะหลังนั่ง3คนได้สบายๆเลยค่ะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ภายในใหม่สะอาดริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานรักษามากค่ะ หน้าปัดคอนโซลกลางค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะคะ มีเครื่องเล่นวิทยุ CD ค่ะ ถ้าตัวธรรมดาระบบแอร์จะเป็นแบบหมุนนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction cruise control นะคะ คันนี้ไมล์เพียง 130,000 โลค่ะ ภายในกว้างมากนะคะ ขับติดถนนมากๆเลยค่ะ อะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะคะ ซีลเดิมค่ะพี่ๆ รถสวยโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์นะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ฝากระโปรงสวยเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยไขนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดค่ะ น็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะพี่ๆ มีรับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนให้ด้วยสำหรับพี่ๆแฟนเพจของเราค่ะ รถสวยรับประกันโครงสร้างต้องที่นี่เลยนะคะ PKK Smart Car รถบ้านสมุทรปราการค่ะ ออกรถง่ายอนุมัติไวเงื่อนไขไม่ยุ่งยากสำหรับใครที่มองหารุ่นนี้อยู่เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันได้เลยนะคะพี่ๆ